หาเบิ่งปลาข่อนนะ หลายนะ ปลาข่อนครับ ปลาข่อน แดดส่องครับ เบิ่งปลาข่อนครับ ปลาข่อนครับ ในป่าข้าวครับ อยู่ไฮ่นา โอ้ ปลานิลบ่
ปลานิล
ลูกปลานิลเนาะ
แม่น ต้องเอาไปปล่อยหนองสาพุ้นแหละ
ต้องเอาถังมาใส่เนาะ
เอาถังมาใส่เก็บเอา กวด
ปลาข่อนครับพี่น้อง
อีกตัวหนึ่ง ปลานิลหลายเด้
ลูกปลานิลหลายเนาะ
แม่น
ครับ หลาย ปลาข่อน
ปลานิล
ลูกปลานิล
มายืน มายืนสิ มายืนสิ ตัวจังสิเห็น
โอ้ ลูกปลานิล โอ้ย ปลาข่อน ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ปลาข่อนท่งไฮ่ท่งนาครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง มาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนานะครับ เตรียมรถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวหอมมะลิครับ ข้าวหอมมะลิยามเช้าครับ แดดเริ่มฮ้อนแล้วครับพี่น้อง มาเลาะท่งไฮ่ท่งนาก่อนครับ เลาะท่งไฮ่ท่งนาหาเบิ่งปลาข่อนครับ ท่งไฮ่ท่งนาเบิ่งปลาข่อน เตรียมรอรถเกี่ยวครับพี่น้อง รอรถเกี่ยว รอรถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวให้ครับ รอรถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวให้ครับ ข้าวหอมมะลิครับอันนี้ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ